บอกข่าวชาวทุ่ง บอกข่าวชาวไทย ได้ยินไปไกล ฟังได้ทั่วลา ยิน
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการบอกข่าวชาวทุ่งนะคะ ในวันนี้ค่ะวันอาทิตย์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบกับกุ๊กอภิญญาปุญญประนายทาง NBT นะคะ ตั้งแต่ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง หกนาฬิกาค่ะ ในวันนี้นะคะเรามีเรื่องราวสาระที่จะเล่าสู่กันฟังหลายเรื่องด้วยกันนะคะ หลักๆนั้นจะเป็นเรื่องของฝนฟ้าอากาศ แน่นอนค่ะว่ามีผลกับพี่น้องเกษตรกรนะคะ รวมไปถึงเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรกลับมาติดตามในช่วงหน้าค่ะ
บอกข่าวชาวทุ่ง บอกข่าวชาวไทย
สนับสนุนโดยนูนิต้า เอ็น พี เค สูตร สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด บวก สอง แมกนีเซียมออกไซด์ โปรเด็ด ไฟเตอร์ เครื่องหยอดข้าวไทยหยอดตราพลายตะวันรุ่นเก้า โดยบริษัท Projectfield จำกัด
บอกข่าวชาวทุ่งในช่วงแรกนี้นะคะ เราจะมาติดตามเรื่องของการอบรมแลกเปลี่ยนความรู้ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนั้นสามารถที่จะพัฒนานำความรู้เหล่านี้นะคะ ไปใช้กับแปลงของตัวเองค่ะ ให้สามารถเพิ่มผลผลิตได้เป็นอย่างดี เริ่มกันที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ นายกอบเกียรติการจะจังหวัดนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพู ได้เป็นประธานเปิดและบรรยายพิเศษการพัฒนาการเกษตรในจังหวัดหนองบัวลำพู ให้หนีวงจรความยากจนค่ะ ด้วยการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ตามโครงการพัฒนาอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ซึ่งมีเกษตรกรจากหมู่บ้านต่างๆ จำนวน เจ็ดร้อยสิบสี่ คนเข้ารับการอบรมค่ะเพื่อที่จะให้อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านเหล่านี้ได้ไปทำหน้าที่ช่วยจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานด้านการเกษตร จัดทำแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ประสานงานถ่ายทอดเทคโนโลยีความรู้ รวมไปถึงแก้ไขปัญหาของเกษตรกร แจ้งและติดตามสถานการณ์ปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกร และพัฒนาการเกษตรให้เต็มศักยภาพของเกษตรกรนะคะ เพื่อเป็นการรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนให้กับเกษตรกรนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะ อาสาสมัครเหล่านี้ก็ยังเป็นผู้ประสานงานขับเคลื่อนด้านการเกษตร ให้พัฒนาไปสู่ความกินดีอยู่ดี มีความมั่นคงของชีวิตค่ะ เพื่อสนับสนุนการทำงานภาครัฐ ตามแผนบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด นะคะ ซึ่งได้มีการกำหนดให้เป็นนโยบายเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการ โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ เกษตรกรอาจจะใช้ความรู้จากการสั่งสมประสบการณ์นะคะ แต่ภาครัฐจะช่วยสนับสนุนในเรื่องของวิชาการค่ะ เพื่อที่จะทำให้การทำเกษตรกรรมนั้นได้ผลดีมีมาตรฐานยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ มาติดตามเรื่องของการปิดอ่าวกันบ้างนะคะคุณผู้ชมคะ ในช่วงใกล้ฤดูมรสุมแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นช่วงที่ปลานั้นเริ่มที่จะวางไข่นะคะ ดังนั้นทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันจะต้องมีการปิดนะคะ เพื่อให้ปลานั้นได้วางไข่กันนั่นเอง แต่ว่าก็ยังมีบางพื้นที่ที่ยังฝ่าฝืนกันอยู่ค่ะ ชาวประมงพื้นบ้านที่ทำอวนปูที่บ้านเจ้าไหมหาดยาว หมู่ที่ หก ตำบลเกาะลิบง อำเภอกันตัง จังหวัดตรังนับร้อยราย ได้นำเอาชิ้นส่วนของอวนปูที่ถูกเรืออวนลากขนาดใหญ่ทำลายในช่วงเวลากลางคืน ซึ่งชาวประมงพื้นบ้านได้วางอวนปูเอาไว้ในเขตน่านน้ำชายฝั่งทะเลตรัง เรืออวนลากนั้นได้ลุกล้ำเข้ามานะคะในเขตห่วงห้ามชายฝั่งของประมงพื้นบ้าน ที่บริเวณบ้านเจ้าไหมหาดยาวกว่า หนึ่งร้อย ครัวเรือนต้องเดือดร้อน เนื่องจากว่าเรืออวนลากนั้นได้ทำลายเครื่องมืออวนปูของชาวประมงพื้นบ้าน มีมูลค่าความเสียหายต่อครั้งนั้นไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาท ในช่วงฤดูมรสุมของทุกปีนี้นะคะจะมีสัตว์น้ำมาอาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งที่ห่วงห้ามอย่างชุกชุมกรมประมงจึงได้ประกาศงดทำประมงในฤดูปลาวางไข่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน จนถึง สามสิบ มิถุนายนของทุกปีนะคะ แต่ก็ยังมีเรืออวนลากขนาดใหญ่ค่ะ ที่ลักลอบเข้ามาสร้างความเสียหายให้กับเครื่องมือของชาวประมงพื้นบ้านเป็นจำนวนมากขณะเดียวกันชาวประมงจากตำบลเกาะลิบงกว่าร้อยราย ได้นำแผนที่อาณาเขตอนุรักษ์ชายฝั่งที่ทำประมงพื้นบ้านมาเป็นหลักฐานยืนยัน ชี้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นจุดที่เรืออวนลากลักลอบเข้ามาทำประมงว่าอยู่ในเขตคุ้มครองของการทำประมงชายฝั่ง ทั้งนี้ชาวประมงจากเกาะลิบงยังได้นำเอาเศษอวนปูที่ถูกเรืออวนลากทำลายมาเป็นหลักฐานอีกด้วยนะคะชาวประมงหลายคนได้บอกกับทีมข่าวของเราค่ะ ว่าเรือประมงพาณิชย์ขนาดใหญ่จากต่างถิ่นนั้น จะมีประมาณ หกถึงเจ็ด บริษัทที่ลักลอบเข้ามา ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่ต่อไปนอกจากจะสร้างความเสียหายให้กับพี่น้องชาวประมงพื้นบ้านแล้ว บรรดากุ้งหอยปูปลาที่ยังไม่เจริญเติบโตเต็มที่ก็อาจจะสูญพันธุ์ไปด้วยค่ะเชื่อว่าทันทีที่ข่าวนี้ออกไปนะคะ คงจะทำให้เจ้าหน้าที่นั้นยิ่งเพิ่มความกวดขันมากยิ่งขึ้น มีโทษด้วยนะคะ ทั้งจำทั้งปรับ เพราะฉะนั้นอย่าได้ฝ่าฝืนเป็นอันขาดค่ะ มาติดตามเรื่องของสวนยางพารากันบ้างนะคะ หลังจากที่มีฝนตกลงมาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ก็สร้างความเสียหายให้กับพี่น้องในจังหวัดนครพนมไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ไปดูกันว่าพวกเขาเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ นางดวงใจชัยสุภาอายุ ห้าสิบ ปี เกษตรกรเจ้าของสวนยางพารา บ้านน้อยชลประทาน ตำบลเวิ้นพระบาท อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ได้เปิดเผยทั้งน้ำตานะคะ ว่าตัวเองนั้นได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก เนื่องมาจากว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ได้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง พายุหมุน ส่งผลให้สวนยางพาราของตนอายุราว สาม ปีที่ปลูกเอาไว้ เสียหายอย่างหนัก ถูกพายุหมุนฤดูร้อนถล่มสวนยางไปกว่า สามสิบ ไร่ หักโค่นได้รับความเสียหายรวมกว่า หนึ่งพัน ต้น โดยต้นยางที่หักจากโคนต้นมีความยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร คิดว่าเสียหายทั้งหมด เบื้องต้นจึงได้วิงวอนไปยังภาครัฐให้เข้ามาตรวจสอบและให้ความช่วยเหลือแล้วนะคะ
บ่มีความหวังเลยค่ะต้นยางหักหมดแล้ว ให้ต้นละสิบเอ็ดบาทกับพ่อค่าเทอมลูกค่ะ ปีหนึ่งสามสี่หมื่นค่ะค่าเทอมลูก
ผู้สื่อข่าวยังได้รายงานเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าในช่วงหน้าฝนปีนี้ถือว่าพายุฝนฟ้าคะนองนั้นรุนแรงมากที่สุดในรอบ สามสิบ ปีเลยทีเดียวค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาอากาศร้อนจัดนะคะ เมื่อมีฝนตกแบบนี้ก็จะทำให้มีความแตกต่างของอากาศมาก ก็เลยทำให้ลมแรงแล้วก็ทำให้ต้นยางซึ่งรากไม่ลึกเท่าไหร่ได้รับความเสียหายนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ความร้อนที่มีอยู่ก่อนหน้านี้ได้ทำให้เกิดปัญหาค่ะ นั่นก็คือน้ำแห้งแล้งลงไป หญ้าก็มีน้อยลง บรรดาโคกระบือต่างๆก็เดือดร้อนเรื่องของการขาดแคลนอาหารไปด้วยเดือดร้อนไปถึงคนเลี้ยงค่ะ ตอนนี้ก็เลยมีความเป็นห่วงกันว่าโคกระบืออาจจะสูญพันธุ์ได้เลยทีเดียวค่ะ จากการสำรวจสถิติมโนประชากรของโคกระบือในระยะ สาม ปีนี้ลดลงไปกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ตัวนะคะ เนื่องจากว่าเกษตรกรนั้นหันไปประกอบอาชีพอื่นแทนค่ะทั้งนี้นายธานินจุฑาทิพย์ชาติกุล ปศุสัตว์จังหวัดบุรีรัมย์ได้กล่าวว่าการสำรวจสถิติโคกระบือในเขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งมีประชากรโคอยู่ประมาณ สามแสนหกหมื่น ตัว กระบือมีอยู่กว่า หนึ่งแสน ตัว และจากการสำรวจสถิติล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พบว่าปริมาณโคนั้นลดลงกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ตัว จำนวนกระบือนั้นลดลงกว่า หนึ่งหมื่น ตัว รวมแล้วกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ตัว ถือว่าเป็นสถิติที่ลดลงอย่างน่าเป็นห่วงค่ะ
สถานการณ์ปัจจุบันนั้นจะเห็นได้ว่าประชากรของโคกระบือในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยลดลง เราจึงจัดทำโครงการต่างๆขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นโครงการในเรื่องของการอนุรักษ์ พันธุ์กระบือพื้นเมือง หรือการส่งเสริมอาชีพการเลี้ยง กระบือนม ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการเลี้ยงโคขุน ซึ่งเป็นโคที่มีคุณภาพสูง และก็ขยายพันธุ์โคให้มากขึ้น โดยใช้วิธีการในเรื่องของการผสมเทียมเข้ามาช่วยในการที่จะขยายพันธุ์ โคกระบือให้มากขึ้น
อย่างไรก็ตามนะคะ ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดได้เร่งให้การส่งเสริมในการเลี้ยงโคและกระบือให้มีปริมาณเพิ่มมากขึ้น เพราะถ้าเผื่อยังเป็นเช่นนี้อีกต่อไป ทั้งโคและกระบือก็มีแนวโน้มที่จะสูญพันธุ์ได้ค่ะ จะไม่ให้หันไปประกอบอาชีพอื่นได้อย่างไรล่ะคะ กว่าจะหาน้ำหาหญ้าให้โคกระบือกินได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แม้ว่าในตอนนี้จะมีฝนตกลงมาแล้ว แต่ก็ยังดูแล้วว่าอาหารไม่น่าที่จะเพียงพอนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมองหาอาชีพเสริมไประหว่างนี้ด้วย อย่างเช่นที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ เขามีการปลูกสมุนไพรไทยนะคะ สร้างรายได้อย่างเป็นเกาะเป็นกำเลยทีเดียวค่ะ ลุงทองดีดอกไทรชาวบ้านเขาถ้ำสาริกาทับไทรจังหวัดจันทบุรีได้เปิดเผยว่าตนเองนั้นทำอาชีพเกษตรกรรมปลูกไม้ผลหลายชนิดเหมือนกับชาวจันทบุรีทั่วไปค่ะแต่ว่าอยู่ในเขตอำเภอโป่งน้ำร้อนซึ่งเป็นพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณสามร้อยเมตรดังนั้นจึงหันมาลองปลูกกระวานพืชสมุนไพรที่ชอบที่สูงลองปลูกดูก็ปรากฏว่าได้ผลดีนะคะปัจจุบันนั้นขยายพื้นที่การปลูกไปทั้งหมดถึงห้าร้อยกอค่ะกระวานเป็นพืชที่ชอบร่มเงาค่ะถ้าปลูกกลางแจ้งโดดๆนั้นไม่ได้ผลนะคะอาจจะตายได้ลุงทองดีได้เล่าว่ากระวานนี้ใช้ประโยชน์ได้ทั้งต้นเลยทีเดียวนะคะอย่างเช่นหน่อสามต้นขายได้สิบบาทเมล็ดก็เอาไปขายได้กิโลกรัมละสี่ร้อยบาทขณะนี้ขายหน่อทุกๆอาทิตย์รายได้ก็อยู่ที่ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทเลยทีเดียวค่ะ
อันนี้หน่อหน่อกระวานครับที่เราตัดเพื่อที่จะเอาไป ทำอาหาร นะครับ ก็ต้องปอกแบบนี้แล้วเอาไปขาย อย่างเราตัดไปบางทีไม่ไม่ไม่ต้องปอกเอาไปทั้งต้นเลย
เขาไปปอกเอง
เขาไปปอกเองสามต้นสามต้นสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยเอาไปส่งให้แม่ค้า เมื่อก่อนมันเป็นสวนยางเนี่ยยังมีต้นยางเหลืออยู่เลย แล้วทีนี้เขาก็เลยเว้นไว้เขาเพื่อ
อ๋อ
เว้นไว้เพื่อที่จะเอากระวานมาปลูกแล้วเราจะได้ขายหน่อไม่ต้องขึ้นไปเอาบนเขา
กระวานนั้นเป็นพืชล้มลุกนะคะขึ้นรวมกันเป็นกอกอมีเง่าอยู่ใต้ดินปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ยาวนานค่ะกระวานนั้นสามารถใช้ประโยชน์ต่างๆได้ทั้งด้านอาหารยารักษาโรคแล้วก็ยังเป็นเครื่องเทศในส่วนผสมของอาหารแล้วก็ยังเป็นยาสมุนไพรโบราณสารพัดประโยชน์จริงๆค่ะ กระวานนี่เป็นเครื่องเทศที่ทำให้ทุเรียนอาหารดีจริงๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นมัสมั่นหรือว่าจะเป็นพะโล้ก็ต้องใส่ค่ะแหม่เจริญอาหารแบบนี้เห็นที่จะต้องพักกันสักครู่ก่อน
บอกข่าวชาวทุ่ง บอกข่าวชาวไทย
สนับสนุนโดยนูนิต้า เอ็น พี เค สูตร สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด บวก สอง แมกนีเซียมออกไซด์ โปรเด็ด ไฟเตอร์ เครื่องหยอดข้าวไทยหยอดตราพลายตะวันรุ่นเก้า โดยบริษัท Projectfield จำกัด
มาถึงเรื่องแปลกกันบ้างค่ะคุณผู้ชมคะ มีไก่อยู่ชนิดหนึ่งนะคะ เลี้ยงยากมากเลยค่ะ แต่ว่าเลี้ยงแล้วรับรองว่าได้ราคาดีนะคะ ชาวนครพนมเขาฝากกระซิบมาว่ามาเลี้ยงไก่งวงกันเถอะค่ะ คุณเชษฐากัญญพงศ์วัย สี่สิบแปด ปี ชาวบ้านคำเกิ้ม หมู่ แปด ตำบลอาสามารถ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ได้เล่าให้ทีมงานของเราฟังนะคะ ว่าหลังจากที่ลาออกจากพนักงานลูกจ้างชั่วคราวของหน่วยงานหนึ่งที่ตนทำมานานมาก แล้วก็เกิดเบื่อจึงได้ลาออก แล้วก็หันมาทำการเกษตรโดยการเลี้ยงสัตว์อยู่ท้องไร่ท้องนา ต่อมาก็เกิดความคิดว่าอยากจะเลี้ยงไก่งวง ซึ่งเป็นสัตว์ที่เลี้ยงยาก แต่ว่าราคาซื้อขายนั้นแพง ตนจึงทดลองเลี้ยงดูทั้งๆที่ชาวบ้านนั้นไม่นิยมเลี้ยง แต่ตนมีความเชื่อว่าไก่งวงนั้นน่าจะเป็นสัตว์เศรษฐกิจในอนาคตได้ ดังนั้นในปี สองพันห้า ห้าร้อยสี่สิบห้า จึงได้ไปซื้อไก่งวงมา สิบ ตัว ตัวผู้ สาม ตัว ตัวเมีย เจ็ด ตัว ซึ่งขณะนั้นในหมู่บ้านนั้นไม่มีใครเลี้ยงไก่งวงเลยละค่ะ แต่ว่าหลังจากที่ตนได้เลี้ยงแล้วก็แพร่พันธุ์ได้ราว สามร้อย ตัว แล้วเอาไปขายที่ตลาดได้กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตกตัวหนึ่งก็ หนึ่งพันสองร้อย บาท ถ้าขายลูกก็คู่ละ ห้าร้อย บาท ทำให้มีรายได้ดีมาก ชาวบ้านเห็นว่ามีรายได้ดีแบบนี้ก็เลยเลี้ยงกันบ้างนะคะพอถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นก็สนใจอยากจะเลี้ยงบ้างค่ะ ตนเลยให้ลูกไก่งวงคนละ ยี่สิบ ตัวฟรีๆเลยนะคะ แต่ว่ามีข้อแม้ว่าหลังจากที่เลี้ยงได้แล้ว ต้องนำลูกไก่ที่เกิดมาคืนตน ปัจจุบันที่บ้านคำเกิ้มแห่งนี้จึงกลายเป็นหมู่บ้านไก่งวงค่ะ เลี้ยงกันทั้งหมู่บ้าน และยังมีการเปิดร้านอาหาร เป็นวิสาหกิจชุมชน ทำลาบไก่งวงบ้านคำเกิ้มขึ้น และร้านอาหารของพวกเขานะคะก็ขายดีมากค่ะ ทั้งนี้คุณเชษฐาก็เลยกระซิบฝากบอกมาเลยนะคะ ว่าถ้าเผื่อใครอยากรับประทานลาบไก่งวงอร่อยๆเนี่ยให้แวะมาที่บ้านคำเกิ้มค่ะ พูดถึงไก่งวงเนี่ยหลายคนคงจะคิดถึงเทศกาลอีสเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นธรรมเนียมของฝรั่งมังค่า แต่พอเป็นลาบไก่งวงขึ้นมาแบบนี้ก็อดน้ำลายสอไม่ได้เหมือนกันค่ะ นอกจากสัตว์เศรษฐกิจอย่างไก่งวงแล้วนะคะ ก็ยังมีสัตว์อีกประเภทหนึ่งค่ะ ที่น่าจะทำกำไรได้ดีในอนาคตจะเป็นอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ในอีก ห้า ปีข้างหน้าก็คือตัวเงินตัวทองนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งที่เพราะแต่ว่าไม่ค่อยคุ้นเคย เพราะว่าไม่ค่อยมีใครเรียก ก็คือโคทา หรืออีกชื่อหนึ่งที่มีคนพยายามตั้งชื่อให้ใหม่เป็นวรนุช เพื่อให้ไพเราะและพ้องกับชื่อสกุลในภาษาอังกฤษ นั่นก็คือวรานัส เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่เราพบเจอได้ง่ายในปัจจุบันค่ะบ้างก็จะเห็นอาศัยอยู่ตามลำคลอง ใกล้บ้านเรือนของคน บ้างก็จะเห็นอยู่ตามสวนสาธารณะต่างๆ ดังนั้นเพื่อให้ผู้คนได้รู้จักกับสัตว์ดังกล่าวได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน จึงได้มีการเปิดฟาร์มวรานัส หรือตัวเงินตัวทองขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะ ผลิตภัณฑ์จากตัวเงินตัวทองนี้ก็ถือว่ามีเยอะมาก ทั้งเครื่องหนังก็จะมีกระเป๋า เข็มขัด รองเท้า ทำได้ทั้งหมดและยังมีราคาสูงอีกด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นรองเท้าคู่ละ สี่หมื่นห้าพัน บาท หรือกระทั่งกระเป๋าแฟชั่นใบละ สามหมื่น บาท ฟาร์มวรานัสนี้นะคะได้เปิดให้เที่ยวชมกันทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป แต่ว่าจะแนะนำให้มาชมในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาให้อาหารเจ้าตัวเงินตัวทองนี่แหละค่ะ ถ้าต้องการชมเป็นหมู่คณะ และต้องการให้มีผู้นำชม สามารถติดต่อไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า หนึ่ง สาม เก้า แปด ค่ะ ถ้าที่ใดนะคะเราพบเห็นตัวเงินตัวทองนั้นก็แปลว่าที่นั่นอุดมสมบูรณ์ค่ะ เพราะเขาจะเป็นตัวที่ทำให้ระบบนิเวศนั้นยังคงสมบูรณ์อยู่นั่นเองนะคะ แต่ว่าเมื่อเป็นสัตว์เศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องมีการเพาะเลี้ยงกันอย่างที่ฟาร์มวรานัสนี่แหละค่ะ มาดูสัตว์เศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะคะ แต่อันนี้ต้องรอตามฤดูกาลนั่นก็คือมดแดงไข่มดแดงนั่นเองค่ะ คณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนได้เพาะเลี้ยงมดแดงนะคะเพื่อเก็บไข่ส่งขายงานนี้อาจารย์เขาบอกว่าทำได้ไม่ใช่เรื่องยากเลยล่ะค่ะโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เดชาวิวัฒน์รองคณบดีฝ่ายวิจัยคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนได้ศึกษาและทดลองทำมาแล้วปรากฏว่าได้ผลผลิตสูงมากนะคะปกติชาวบ้านแหย่ไข่มดแดงเองนั้นจะได้ประมาณ
มดแดงเนี่ยเป็นแมลงที่ ชอบแสงเป็นเป็นชีวิตจิตใจเลยกับน้ำเพราะฉะนั้น
สองถึงสาม ขีดต่อรังแต่ถ้าเผื่อเพาะเลี้ยงเองหนึ่งรังจะได้ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมเลยทีเดียวนะคะถือว่าต้นทุนต่ำแต่ว่าขายได้ในราคาสูงค่ะ
มดแดงเนี่ยเป็นแมลงที่ชอบแสงเป็นเป็นชีวิตจิตใจเลยกับน้ำเพราะฉะนั้นพื้นที่เลี้ยงแมลงก็ต้องเปิดโล่งนะครับต้นไม้เนี่ยก็จะต้องเอ่อแสงส่องถึงพื้นดินใบใบก็ต้องไม่ไม่แข็งนะครับไม่มีขนหรือใหญ่เกินไปหรือเล็กเกินไปอย่างเช่นใบกระถินมะม่วงนะครับอีกอันก็คือเราเตรียมการให้น้ำก็โดยใช้ขวดพลาสติกที่เราเอ่อเหลือกินเหลือใช้เนี่ยเอาไปแขวนตามทางเดินของมดจากนั้นเราก็ให้อาหารอาหารของมดก็คือพวกเนื้อต่างๆเนื้อทุกชนิดถ้ายิ่งเป็นแมลงได้ยิ่งดีหรือเป็นเนื้อปลาหรือเป็นกุ้งหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ที่เราจะหาได้ในในในท้องถิ่นนะครับ
วิธีการเลี้ยงนั้นก็ต้องเตรียมพื้นที่นะคะต้องมีต้นไม้ขนาดเหมาะสมสูงไม่เกินหกเมตรจะต้องเป็นไม้ยืนต้นไม่ผลัดใบไม่ทึบแสงและแดดส่องถึงนะคะ
การรับประทานไข่มดแดงนี่เดี๋ยวนี้มีมีมีการรับประทานกันมากขึ้นนอกจากไทยลาวแล้วเนี่ยก็แถวยุโรปนะครับโดยเฉพาะเยอรมันเนี่ยจะเป็นแหล่งเลยที่ที่จะกินไข่มดแดงแล้วก็อเมริกาออสเตรเลียนะครับเขากินจริงๆแล้วก็เป็นคนไทยเนี่ยแนะนำไปแล้วตอนนี้เขาก็สามารถจะดัดแปลงไปเช่นไข่มดแดงชุบช็อกโกแลตอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะมีขายแล้วเป็นมูลค่านะกิโลนึงก็ประมาณร้อยร้อยเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ก็ประมาณเกือบ สามพัน บาทต่อกิโลถ้าขายในต่างประเทศนะครับ
เมื่อเลี้ยงได้ สี่ห้า เดือนรังจะโตเต็มที่ก็ถึงเวลาแย่ไข่ลงตะกร้าแล้วล่ะค่ะดร.เดชาให้เอากระด้งโรยแป้งมันสำปะหลังโรยแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วเลยนะคะวางเอาไว้ให้ชิดโคนต้นไม้ที่เราจะแย่ไข่มดแดงจากนั้นมดแดงก็จะไต่ขึ้นต้นไม้เพื่อไปทำรังต่อไปเองค่ะ เพาะเลี้ยงเองได้แบบนี้เนี่ยไม่ต้องรอฤดูกาลเลยนะคะอยากทานไข่มดแดงเมื่อไหร่สงสัยต้องไปติดต่อที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนแล้วล่ะค่ะ มาถึงช่วงถามมาต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะในวันนี้มีคุณผู้ชมนะคะฝากถามมานะคะว่าปาล์มน้ำมันสามารถที่จะปลูกในภาคอีสานได้หรือไม่ไปติดตามคำตอบจากดร.พรชัยเหลืองอาภาพงศ์กันค่ะ
ครับคำถามมายังรายการของเรานะครับเข้าใจว่าคงจะเป็นคำถามที่มาจากพี่น้องเกษตรกร ที่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ถามมาว่าปาล์มน้ำมันนั้นสามารถที่จะปลูกในภาคอีสานได้หรือไม่ นะครับ ปาล์มน้ำมันนั้นเป็นพืชที่ปลูกได้ ดีนะครับในเขตที่เขาเรียกว่าใกล้เส้นศูนย์สูตรของโลกก็คือมีปริมาณความชื้นอากาศสูง ฝนตกหนักแดดจัดนะครับ แล้วก็ช่วงทิ้งฝนเนี่ย ไม่ยาวแต่ปัจจุบันนี้เราได้มีการทดลองและก็ทดสอบการปลูกเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจะเป็นภาคกลางภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสาน เราทดลองกันมา กว่าสิบปี นะครับแต่ว่าการปลูกปาล์ม ที่ทดลองไปนะครับต้องอย่าลืมนะครับว่าพี่น้องเกษตรกร จะต้องมองถึงเรื่องของพื้นที่ที่ พี่น้องเกษตรกรจะปลูกด้วย ไม่ใช่หมายความว่าทั้งภาคอีสาน จะปลูกได้หรือไม่ได้จังหวัดหนึ่งจะปลูกได้หรือไม่ได้จะต้องดูเฉพาะไปว่า ในพื้นที่ดินของพี่น้องเกษตรกรนั้นเป็นอย่างไร
ทุกคำถามมีคำตอบนะคะ เพียงคุณผู้ชมส่งนะคะไปรษณียบัตรนะคะมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ฝากคำถามมาแบบนี้นะคะ ดรพรชัยเหลืองอภาพงศ์ตอบให้อย่างแน่นอน วันนี้ขอขอบคุณท่านดรด้วยนะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายค่ะข่าวฝากจากท้องถิ่น ในวันนี้เรามีแหล่งท่องเที่ยวมาฝากกันนะคะ ไปจันทบุรีใครว่ามีแต่ผลไม้ น้ำตกสวยๆเขาก็มีเหมือนกัน อย่างเช่นน้ำตกพลิ้วค่ะ
พบเธอที่จันทบุรี เจ้าคนดีงามนัก
น้ำตกพลิ้วนั้นอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองจังหวัดจันทบุรีมากนักนะคะ เป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ สิบเอ็ด ของประเทศ น้ำตกพลิ้วภายในอุทยานนั้นมาจากคำว่าพลิ้ว ซึ่งกล่าวกันว่าเป็นภาษาชอง ซึ่งแปลว่าทรายค่ะ ด้วยความที่เป็นอุทยานทางธรรมชาติ จึงอุดมไปด้วยป่าไม้นานาพันธุ์ สร้างความร่มเย็นให้กับนักท่องเที่ยว ที่มาพักผ่อนชมความงามของน้ำตกที่ธรรมชาติสรรสร้างนี้นะคะแม้ว่าที่นี่จะมีผู้คนมาเยี่ยมเยือนมากเพียงใดนะคะ แต่ก็ยังมีระบบระเบียบค่ะ มีการรักษาความสะอาด มีการจัดการขยะของเสียได้เป็นอย่างดีนะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่น้ำตกหลายแห่งไม่มี แต่ว่าที่นี่มี นั่นก็คือปลาพลวงหินค่ะ มีเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ทุกเชิงชั้นของน้ำตกเนี่ยเราจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวก็จะพากันหอบหิ้วอาหารที่ปลาพลวงชอบ ก็คือถั่วฝักยาวมาให้อาหารด้วยค่ะ ความคุ้นเคยความใกล้ชิดระหว่างคนกับปลานี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะคะ เพราะว่าพอยื่นถั่วฝักยาวให้ปลากิน ปลาก็จะมากินอย่างใกล้ชิด บ้างก็มาเวียนว่ายได้ใกล้ชิดกับปลา ก็ถือว่าอยู่คู่กันอย่างไม่เคอะเขินเลยทีเดียวค่ะ น่าอัศจรรย์จริงๆนะคะก็ถือได้ว่าปลาพลวงหินนั้นเป็นเสน่ห์ของที่นี่ค่ะ เพราะว่าสามารถสร้างความประทับใจ ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมชมน้ำตกพลิ้วแห่งนี้ได้อย่างไม่รู้ลืมนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในขณะนี้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้ประกาศปิดอุทยาน แหล่งท่องเที่ยวซึ่งมีน้ำตก เพราะว่าอาจจะต้องระวังเรื่องของฝน และอาจจะมีน้ำป่าลงมาได้ ตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปจนกว่าจะหมดฤดูมรสุม เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะต้องไปเที่ยวบริเวณรอบๆกันไปก่อนนะคะ ยังมีแหล่งท่องเที่ยวทั่วไทยรอให้เราได้ไปสัมผัสอยู่นะคะ เพียงฝากกันเข้ามาในช่วงข่าวฝากจากท้องถิ่นแบบนี้ รับรองว่ากุ๊กบอกต่อให้อย่างแน่นอนค่ะ หมดเวลาของบอกข่าวชาวทุ่งแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
บอกข่าวชาวทุ่ง บอกข่าวชาวไทย ได้ยินไปไกล ฟังได้ทั่วลา ยินข้ามทะเลถึงเมริกา ท้องทุ่งไทยเราว่าท้องทุ่งไทยเราเอาดีเกษตร น้ำดีปุ๋ยเด็ด มากเม็ดพ้นมา ดินชุ่มพื้นไรก็ชื่นใจบ้านนา